เนื่องในวันส้วมโลกนะคะทางกระทรวงสาธารณสุขเขามีการเน้นเรื่องของระบบสาธารณสุขกับจุดสัมผัส 5 จุดที่ทุกคนต้องดูแลความสะอาดเพื่อสุขอนามัยในการใช้ส้วมค่ะรายละเอียดติดตามได้ในช่วงนี้สรุปข่าวรอบวัน
นายสาธิต ปิตุเตชะ รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงสาธารณสุข พร้อมด้วยนายแพทย์สุวรรณชัย วัฒนายิ่งเจริญชัย อธิบดีกรมอนามัย เปิดกิจกรรมรณรงค์วันส้วมโลกประจำปี 2564 ณ วัดราชบพิตรสถิตมหาสีมารามราชวรวิหาร โดยมุ่งให้คนไทยมีส้วมใช้ทุกครัวเรือน และพัฒนาส้วมสาธารณะในสถานที่ต่างๆ ให้ได้มาตรฐานด้านความสะอาดและปลอดภัย เน้นความสะอาด 5 จุดสัมผัส อาทิ ที่รองนั่ง ที่จับสายฉีดชำระและก๊อกน้ำ หวังลดเสี่ยงติดเชื้อโควิด -19 ซึ่งในภาพรวมผ่านเกณฑ์ร้อยละ 72 ขณะที่ส้วมในศาสนสถานผ่านเกณฑ์เพียงร้อยละ 48